I must maintain the fine balance. I carry few possessions.
เอาล่ะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RenXxRising นะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Path of Exile นั่นเองนะครับผมในภาคที่ 2 นะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึง build Monk สายฟ้าที่ผมเล่นกันนะ หลายๆคนอาจจะกดดูไปแล้วตรง Highlight ก่อนหน้านี้นะผมที่ผมโชว์ให้ดูว่าเอ้ยบิวที่ผมเล่นอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะ มันดูน่าเล่นไหมหรือไงบ้างนะ โอเคครับผม ถ้าใครเห็นแล้วน่าเล่นก็มาดูกันนะว่าบิวนี้มันทำยังไง เรามาดูสกิลก่อนกันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยที่ผมใช้คือ วายุถาโถมนั่นเองครับผม มันคือสกิลที่เราไล่ลำตะบองนะผมคือถ้าโจมตี monster แหละง่ายๆ ต่อมาจะเป็นสกิลระฆังวายุนะมันคือสกิลที่เราจะเรียกระฆังลงมาใส่หัว monster นั่นเองนะ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ แล้วเมื่อเราตีระฆังนะ มันจะทำ damage รอบๆระฆังนะนี่นะ ต่อมาที่ผมใช้ก็คือ อันนี้เลย ไม้พองอาบประจุอุ๊ยโทษโทษโทษ มันคือไม้พองอาบประจุครับผม มันคือสกิลที่ทำให้ตะบองเราอ่ะกลายเป็นดาบ saber นั่นเอง lightsaber เจไดนะนี่นะ นี่ เห็นไหมแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะ ตรงนี้นะ เงื่อนไขคือคุณจำเป็นที่จะต้องมีตัว power charge ก่อนนะ เมื่อเรามี power charge แล้วเรากดใช้สกิลเนี่ย มันจะทำให้ไม้ตะบองเราอะกลายเป็นดาบ saber lightsaber นั่นเองตรงนี้เราจะถึงสามารถ ใช้ตัว ที่เป็นแบบคลื่นพลังได้เวลาเราฟาดออกไป ถ้าเราไม่มีตัว power charge เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ได้นั่นเอง ต่อมานะครับผมจะเป็นตัวสารสายฟ้านั่นเองนะอันนี้นะ มันจะเป็นสกิลที่เรียกว่ามันจะเป็นสกิล support เสริมแล้วกัน มันจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณตรงทางด้านขวาล่างเห็นไหมผมจะมี 30 ไอ้สกิลเนี่ยมันจะใช้ 30พอดี มันจะหักออกไปนะฮะ มันจะเป็นเหมือนสกิลที่แบบคอยเสริม damage ของเราอีกทีหนึ่งนั่นเอง ยิ่งเราตี monster ไปเรื่อยๆเงี้ย มันจะติดแบบสายฟ้าฟาดลงมาเนี่ยครับผมประมาณนี้นะ อันนี้คือสกิลหลักๆที่ผมใช้นะผม ก็คือประมาณ 1 2 3 แล้วก็ 4 สกิล จริงๆ มันจะมีอีกสกิลหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมต้องอธิบายทุกคนด้วย ก็คือมันเป็นเงื่อนไขการใช้สกิลของตัวเนี่ยไม้พลองอาประจุนี่คือสกิลหลักเลยนะ ก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวสกิลนี้นี่ครับผมสำหรับใครที่มาเล่นในตอนแรกๆนะผมคุณจำเป็นที่จะต้องมีตัวฝ่ามือสังหารนั่นเอง เพราะว่าการที่ฆ่า monster ด้วยสกิลเนี่ยมันจะทำให้คุณได้ power charge นั่นเองนะ1ลูกนะ ยิ่งฆ่าได้เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งได้หลายลูกนะนี่นะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีจำกัดไว้อยู่ประมาณ 2-3 ลูก แต่ว่าถ้าเรามีอัพ talent เสริมอ่ะ มันจะช่วยให้เก็บได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้เราจะดูไงว่าเราจะใช้ฝ่ามือสังหารฆ่าได้ ตรงเนี้ยเมื่อเรา ตี monster จนถึงจุดจุดหนึ่งพลัง monster จะเหลือประมาณ 20-30%เนี่ยคุณจะเห็น Highlight อยู่บนหัว monster แล้ว จากนั้นน่ะให้คุณใช้ฝ่ามือนี้ได้เลย เมื่อใช้เสร็จปุ๊บมอนจะตายทันที แล้วคุณจะได้ชาร์จขึ้นมา มันจะทำให้คุณสามารถใช้ไม้พลองอาบประจุได้นั่นเองครับผม แต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันนะผมวิธีการหา power charge 1. ใช้สกิลฝ่ามือสังหาร 2. ใช้สกิลมายาค้างตา สกิลมายาค้างตามันคือสกิลที่จะใช้พลังวิญญาณเองนะ คุณจำเป็นที่จะต้องหาเสื้อ หรือไปฆ่าบอส monster ที่มันได้พลังวิญญาณนะฮะ ครั้งแรกที่คุณจะได้น่าจะตั้งแต่ Act 2 กับ Act 3 ผมจำได้ว่าไม่ใช่ Act 2 สิ Act 1 Act 1 มันจะได้อยู่นะ คิดว่านะ แล้วก็ Act 3การได้ power charge จากตัวมายาค้างตาเนี่ย มันมีง่ายๆเลยคือ เวลาเรากลิ้งหลบอะตัวเราอะจะสร้างร่างปลอมออกมา 1 ตัว ถ้า monster ตีร่างปลอมตรงนั้นตายเนี่ยเราถึงจะได้ power charge นั้น นี่คือวิธีที่ 2 นะ วิธีที่ 3 คุณใช้ตังค์เลยครับผมง่ายๆ คือ คุณซื้อเสื้อเกราะ unique ตัวนี้นะเนี่ยมันเห็นไหมมันจะมีโอกาสได้รับ power charge 1 ลูก มีโอกาส 25%เมื่อติด critical นั่นเอง เรียกว่าไอตัวเสื้อตัวเนี้ยช่วงแรกอะผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าคุณอะจะไม่สามารถทำค่า critical ได้เยอะใช่ไหมตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้ power charge คุณอะได้ไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อไปเริ่มจาก mid game ไปแล้วแล้วคุณอัพ passive talent น่ะตรงเนี้ย critical เมื่อคุณเยอะขึ้นน่ะคุณสามารถซื้อเสื้อเนี่ยมาใช้ได้ ยิ่งเวลาเราตีเมื่อติดคีย์อ่ะมันมีโอกาส 25%มันจะได้ชาร์จ คุณก็ตีสอยรัวไปเลยปัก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 คุณก็จะได้มา เท่ากับว่าตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องใช้มายาค้างตาหรือฝ่ามือสังหารก็ได้นะ อันนี้คือกรณีที่คุณอ่ะมีค่าวิญญาณที่น้อยคือประมาณ 30 ถ้ามี 30 ให้เลือกใช้สารสายฟ้าดีกว่า เพราะมันจะเพิ่ม damage ได้เยอะที่สุดนั่นเอง อันนี้คือสกิลแนะนำนะครับผมที่จะบอกว่าจะต้องใช้ในตัว build นี้ ต่อมาจะเป็นตัวสกิลเสริมที่ผมใช้นะ ก็หลายๆคนอาจจะเห็นไปแล้วว่าผมตบบอส monster นี่คือแบบโหไวมากเลยใส่ปั๊บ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 แป๊บเดียว เรามาดูสกิลวายุถาโถมดีกว่าเราใส่อะไรกันบ้าง หนึ่งเลยผมใส่ตัว Conduction นะครับผมมันจะเป็นสกิลที่เพิ่มโอกาสช็อคเพิ่ม 100% นะช็อคตรงนี้มันจะทำให้แบบเราติดท่าตัวเนี่ยสารสายฟ้าเนี่ยมันจะมีฟ้าผ่าลงมา มันจะสร้าง damage ได้แรงมากเหมือนกัน ต่อมาครับผมจะใช้ตัวนี้ คือสกิล Close Combat มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 25% ในการต่อสู้ระยะประชิดตัวเรียกว่าเพิ่ม 1 ใน 4 นะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ต่อมาจะใช้ตัว Martial Tempo มันคือเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 25% ตรงเนี้ยคือยิ่งเราโจมตีเร็วอ่ะ มันจะทำให้เราทำ damage ได้เยอะใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้อง บอกคือในการใช้ตัววายุถาโถมเนี่ย มันจะทำให้เรา ได้ค่า combo ค่า combo มาทำอะไรได้บ้าง ค่า combo เนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถใช้ระฆังวายุได้ เพราะว่าระฆังวายุนั้นมันจะมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้อง ใช้ 4 combo ในการใช้งาน มันถึงจะสามารถใช้สกิลนี้ได้ นี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลว่าผมจึงใส่ตัวสกิลเสริมที่เป็นความเร็วในการโจมตีเพิ่ม 25% นั่นเอง เพื่อที่จะได้โจมตีเร็วขึ้น ต่อมาสกิลระฆังวายุ เรามาดูสกิลเสริมที่ผมใช้คือสกิลเสริมคือ มีพื้นที่ส่งผลเพิ่มขึ้นอีก 40% นั่นคือเวลาเราใช้สกิลเนี่ยตัวระยะไอตัวระฆังอะเวลาตกลงมามันจะทำ damage ไม่ใช่ มันจะมีพื้นที่มากขึ้นในการทำ damage เอาไว้สำหรับเวลาเจอมอนเป็นหมูเนี่ยผมใช้ระฆังใส่ทีเดียวเลยตุ้ม จากนั้นพอเราตีระฆังไปอ่ะ ไอพื้นที่ไอตรงเนี้ยมันจะกว้างมากขึ้น ต่อมาครับผมสกิลเสริมมีจำนวนจำกัดบวกหนึ่งมันคือการใช้ระฆัง2ครั้งได้นั่นเอง ตรงเนี้ยมันเป็นส่วนสำคัญในการฆ่าบอสเลยนะ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ใช้ตัวเม็ด gem ตัวเนี้ยระฆังเราจะใช้ได้ทีละครั้งเท่านั้น ถ้าอันเก่าไม่หายเราจะไม่สามารถเสกอันใหม่ได้ แล้วก็ combo ไม่ขึ้นด้วย นี่แหละมันเลยเป็นสาเหตุที่ผมต้องใช้ แล้วเมื่อผมใช้อ่ะคุณจะเห็นว่าผมอ่ะเมื่อใช้ระฆังไปแล้ว มันสามารถใช้ระฆังซ้ำได้ เก็บ combo ซ้ำได้เนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆ แล้ว damage มันจะเพิ่มมากขึ้นเท่ากับว่าเราตี2ระฆังในทีเดียวอ่ะเนี่ย damage มันพุ่งทะยานเลย จากนั้นต่อมาคือตัวลัสเลดนี่ที่ผมใช้คือเหตุผลที่ใช้ก็เพราะว่า เดี๋ยวมาบอกก่อนไอ้ตัว gem เนี่ยมันทุกการใช้งาน 5 ครั้งของการโจมตีเสริมเนี่ยมันจะเพิ่มค่า stun นั่นเอง หมายความว่าเมื่อเราอะ เสกระฆังลงมาแล้วเราตีมันไป 5 ครั้งอะในครั้งที่ 5 มันจะเพิ่ม damage ค่า stun อะมากขึ้นนั่นเอง มันทำให้ monster ติด stagger ได้ง่ายขึ้น เนี่ยมันเลยเป็นสาเหตุที่ผมใส่นี้มา เมื่อระฆังลงมาปุ๊บแล้วเราก็ตีไปเลยตีรัว รัวๆมันทำให้ค่า stagger ของ monster มันเร็วขึ้นทำให้บอสน่ะติดมึนไวมาก หลายๆ คนที่ดูตรงนี้อาจจะเห็นผมฆ่าบอสใช่ไหมในตรง Highlight อ่ะบอสมันจะติดแบบ ติดมึนไวมากเลยเวลาตีอ่ะต่อมาที่ผมใช้นะ ก็คือไม้พองอาประจุ ตรงเนี้ยไม่มีอะไรมากนะ ผมใช้ตัวเนี่ย ไม่กำจัดชาร์จ ก็คือหมายความว่าเวลาเรากดใช้ชาร์จไปแล้วอ่ะ ชาร์จมีโอกาส 35%ที่จะไม่หายนั่นเองแค่นี้เลย ต่อมานะ นำการโจมตี ความเสียหาย 35%ไปเสริมเป็นสายฟ้า ก็คือเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีเห็นไหม เวลาเราใช้ไอเนี้ยตีอ่ะไอพวกความเสียหายที่ได้รับทั้งหมดอ่ะเป็นสายฟ้าและทำให้ monster ติดสถานะช็อก เมื่อติดสถานะช็อกคืออะไร มันจะทำให้ monster นี้ต่อมันจะเข้า ตัวสารสายไฟฟ้าผ่าลงมาอีกมันทำ damage เพิ่มมากขึ้นอีก ต่อมา skill เสริมนะสารสายฟ้าก็คือนี้ที่ผมใส่คือเจาะต้านทานสายฟ้า อันนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะว่าหมายถึงอะไรนะ monster มันจะมีค่าต้านทานอยู่แล้ว ยิ่งเราใส่เนี่ยค่าต้านทานเจาะ 30%นี่คือทำให้แบบ damage สายฟ้าของเราแรงมากขึ้นนั่นเอง ต่อมา Concentrate Effect มันคือ skill ที่สร้างความเสียหายในพื้นที่นั้นน่ะเพิ่มมากขึ้น 40%แต่ว่ามันจะทำให้พื้นที่ในการแสดงผลลดลง 50%ก็หมายความว่าไอ้ตัวสายฟ้าที่มันผ่าลงมาเนี่ย ระยะในการโจมตีมันจะแคบลงแต่ว่า damage มันเพิ่มขึ้น จบแค่นี้ ส่วนมายาข้างคาอันนี้คุณ จำเป็นที่ต้องใช้นะกรณีที่ยังไม่มีชุดเกราะนี้นะ นั่นคือตัว skill Profusion มันจะมีโอกาสที่ทำให้แบบเวลาเราได้ชาร์จอ่ะเพิ่มขึ้นอีก1ลูก จากเดิมได้ 1 อาจจะกลายเป็น 2 นะ มีโอกาส ต่อมาที่ผมใช้คือ เพิ่มระยะเวลา skill หมายถึงเวลาเราใช้ร่างแยกไปเนี่ย ร่างแยกมันจะมีเวลาแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันจะหายไปนะ มันไม่ได้อยู่นานจนกว่าจะมอนตีมอนเอ้ยจนกว่ามอนจะตีตายนะ เมื่อเราใช้เนี่ยมันจะเพิ่มส่งผลจากสมมุติว่า 1 วิมันอาจจะกลายเป็น 1.4 วิเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการแบบให้มอนตีมากขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้เลย ส่วนฝ่ามือสังหารเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแบบ Highlight อยู่บนหัวแล้วผมเลยใช้แค่แบบปิดชีพในช่วงแรกเท่านั้นหนึ่งพอแบบมี Highlight ขึ้นปุ๊บผมใช้เลยมอนตายทันที แต่บางคนอาจจะใช้แบบเพิ่ม damage เพื่อที่แบบคุณอาจจะอยากกดใช้รัวเพื่อขอก่อน1ชาร์จอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือตัว skill เบื้องต้นที่ผมใช้นะ ในช่วงกลางเกมนะ ส่วนต้นเกมคุณอาจจะใช้ตัว Falling Thunder แทนก็ได้ เพราะว่าวายุทาโถมที่ใช้อ่ะมันอาจจะใช้ยากนิดนึง คุณอาจจะใช้ตัว Falling Thunder ก่อน โอเคสำหรับใครที่มาเล่นถึงในช่วงกลางเกมแล้วเราจะเล่นสายแบบผมนี่ก็คือตามนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู talent กันดีกว่า นี่ talent ที่ผมอัพนะก็คือตามนี้เลยนะหลักๆเลย นี่ หวดก็คือผมจะเน้นไปที่สาย critical เลยเพราะว่าผมอยากให้แบบ ตีแรงแล้วก็มีโอกาสติดคีบ่อย แล้วยิ่งผมใส่เสื้อนะเห็นไหมที่ผมใส่เสื้อได้ชาร์จเนี่ยยิ่งติดคีบ่อยเท่าไหร่นะผมโอกาสได้ชาร์จยิ่งแบบเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหมแล้วผมครับนี่ power charge เพิ่มระยะเวลาเพราะว่าเราไอตัว power charge เนี่ยมันจะมีระยะเวลาของมันเวลาได้ที่นึงมันจะอาจจะอยู่แค่10วิอะไรเงี้ยแต่ผมก็อัพเพิ่มระยะเวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ที่หลักๆคือเพิ่มจำนวน power charge สูงสุดบวก1สมมติว่าเราได้3ใช่ไหมปกติได้อันนี้มาเป็นบวก1จะกลายเป็น4ลูกแล้วเดี๋ยวมันที่ผมต้องการเพิ่มเพราะอะไรเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตามนี้เลยครับผมชาร์จนี่เนี่ยใส่ที่ผมเอา critical เลย เดี๋ยวอันนี้พวกกายภาพแล้วก็ตีเร็ว แล้วก็ลงมานี่คือ skill point หลักเราคือตรงนี้พยายามมาตรงนี้ให้ได้นะเนี่ยไม้ไอมันเป็น skill passive ที่เกี่ยวกับพวกไม้พองต่างๆเห็นไหมพวกนี้เลยเนี่ยจำเป็นมากเลยเนี่ยเพิ่ม ki เพิ่มอะไรเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็เพิ่มในการบิวอัพด้วยนี่คือแบบสะสมค่า stun ด้วย พองวอยุทเนี่ยเวลาเราตียิ่งแบบว่ามอนยิ่ง stun ง่ายเนี่ยอัพไปเลยเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยประมาณนี้เอง เนี่ยที่ผมอัพก็จะประมาณนี้นะช่องตามนี้เลยนะฮะ ส่วนทางด้าน Passive Skill Invoker ที่ผมอัพเนี่ยมันยังไม่ครบนะผมเอาแค่2 point อยู่เพราะกะว่าจับนี่อีก2อันให้มันตันเลยจากนั้นก็จะมาอัพตัว I am Thunder อีก2อันนะประมาณนี้นะนี่คือหลักๆเลย ต่อมาเรามาดูของใส่กันบ้างครับผมจริงๆอ่ะของใส่ผมยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะอันเนี้ยผมได้อาวุธมาจริงๆอ่ะ เราจะเน้นไปที่ความเสียหายธาตุสายฟ้านะพยายามหาคาถาที่มีความเสียหายธาตุสายฟ้าให้มันเยอะที่สุดก็พอเอางี้ดีกว่า อันนี้คือง่ายง่ายๆเลย ต่อมานี่ชุดเกราะถ้าใครมีตังก็ซื้อนี้นะที่ผมซื้อมาตอนนี้ราคาประมาณ 11 EX นะครับผมที่ผมซื้อมานะแต่ใครอาจจะหาได้ถูกมากกว่านี้ก็ได้นะลองหาดูนะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับผมอย่างอื่นน่ะ เน้นไปที่พลังชีวิตอันไหนที่มีพลังชีวิตเยอะเอามาเลย ง่ายๆเลยผมเน้นพลังชีวิตเยอะ stat อะไรก็โอเคเอามา เนี่ย อันนี้ผมยังหาไม่ได้นะรองเท้านะจะพยายามเน้นอันที่มีแบบพลังชีวิตแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลย เนี่ย บิวของผมจะมีแค่นี้เองของยังไม่ครบ skill ยังไม่เต็มด้วยนะจริงๆมันต้องมีเพิ่มแต่ว่าผมเอาไว้ได้ครบก่อนแล้วจะมาทำอีกทีอันนี้คือบิวเบื้องต้นที่ผมทำมานะผมที่ใช้ในผ่านด่าน Act 1ถึง Act 3นะครับผม ส่วน build end game เนี่ยอันนี้เดี๋ยวรออีกทีแล้วกันเนาะว่ามันจะทำยังไงได้บ้างเนาะโอเค โอเคครับผมสำหรับ build Monk ในช่วงเล่นกลางเกมของผมก็จะประมาณนี้ครับผมใคร สนใจก็สามารถลองเอาไปเล่นต่อได้นะครับผมก็เรียกว่าตบบอสโคตรมันเลย ตีมอนก็สนุกด้วยนะ เพราะว่ามีดาบ lightsaber เนี่ย ใครที่มี build ที่ดีกว่านี้ก็สามารถมาแชร์กันได้นะผมก็อยากจะลองเหมือนกันนะ โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับตัว Monk build สายฟ้านะผมต่อมาผมอาจจะอัพอะไรมากขึ้น หรืออาจจะมีบิวใหม่ๆมาอย่างเงี้ยรอรับชมได้นะ เดี๋ยวจะทำด้วยเอาโอเคไปก่อนแหละ bye